สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการฟุตบอล ฮิสตอรี่ ช่องนี้เพื่อฟุตบอล 5 นักเตะที่เกือบจะได้บัลลังก์ดอร์แน่นอนล่ะครับสำหรับนักเตะทุกคนล้วนอยากจะได้รางวัลนี้ไปครอบครอง แต่ใช่ว่าใครจะคว้ามันมาได้ง่ายๆ มันต้องมีหลายองค์ประกอบครับ แต่วันนี้ผมจะมานำเสนอ 5 นักเตะที่พลาดการได้รับรางวัลบัลลังก์ดอร์น่าเสียดายแทนพวกเขาจริงๆครับ เธียรี่ อองรี ปี 2003 อองรีเขามีชื่อเสียงมาจากทีมโมนาโกในลีกฝรั่งเศสครับ ตำแหน่งของเขาที่โมนาโกคือปีกซ้าย เขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม จนฟอร์มไปสะดุดตาต่อทีมยูเวนตุสครับ และแน่นอนทีมอย่างยูเวนตุสล้วนมีนักเตะอยากที่จะไปร่วมทัพเนื่องจากเป็นทีมยักษ์ใหญ่ หวังจะดึงศักยภาพของผู้เล่นออกมาได้ดีครับ แต่ไม่ใช่สำหรับอองรีครับ เขาย้ายไปยูเวนตุสด้วยค่าตัวราว 10.5 ล้านยูโร แต่ฝีเท้าของเขากลับไม่เฉิดฉายอย่างตอนที่อยู่กับโมนาโกครับ และเป็นอาร์เซนอลที่คว้าตัวอองรีในปีต่อมา ค่าตัว 11 ล้านยูโร ในการไปอยู่กับอาร์เซนอล อองรีถูกจับไปเล่นศูนย์หน้า เขาก็ทำได้ไม่ผิดหวัง ระเบิดฟอร์มเทพออกมา และสถาปนาตัวเองเป็นนักเตะระดับโลกได้อย่างรวดเร็วครับ เขาอยู่ในชุดขุนพลแชมป์ไร้พ่ายในฤดูกาล 2004 ถึงฤดูกาล 2005 และเขาก็ย้ายทีมอีกครั้งครับ โดยครั้งนี้เขาย้ายไปบาร์เซโลนาและประสบความสำเร็จอีกเช่นเคย ในระดับทีมชาติเขาพาฝรั่งเศสคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกในปี 1998 และฟุตบอลยูฟ่ายูโรปี 2000 ครับ เชื่อไหมว่าฟอร์มขนาดนี้เขาพลาดรางวัลบัลลังก์ดอร์ครับ ทั้งที่ในปี 2003 เป็นปีทองของเขาก็ว่าได้ครับ เขายิงไปทั้งหมด 24 ประตู แอสซิสต์ 25 ในลีก และบัลลงดอร์ครั้งนี้ตกเป็นของพาเวล เนดเวดที่พายูเวนตุสเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ชาบี้ เฮร์นันเดส ชาบี้ เฮร์นันเดส เขาเติบโตกับศูนย์ฝึกของบาร์เซโลนาครับ ด้วยฟอร์มระดับเวิลด์คลาสของเขา เขาได้ลงเล่นกับทีมชุดใหญ่ในวัยเพียง 18 ปี ซึ่งถือว่าเขาเป็นเด็กที่น่าจับตามองเป็นอย่างมาก ด้วยฝีเท้าของเขา เขาเล่นให้กับบาร์เซโลนาและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมตามลำดับครับ ในปี 2006 ทัพมนุษย์ต่างดาว หรือบาร์เซโลนาก็คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครอง และในระดับทีมชาติ เขาพาทีมชาติสเปนคว้าแชมป์ติดต่อกัน 3 รายการ นั่นก็คือคว้าแชมป์ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปี 2008 คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกปี 2010 และคว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปี 2012 ครับ แต่น่าเสียดายเขาไม่ได้รางวัลบัลลังก์ดอร์ครับ เพราะในยุคนั้นมีเมสซี่และโรนัลโดที่มีอิทธิพลมากกว่า จึงเป็นโชคร้ายของเขาครับ เวสลีย์ ชไนเดอร์ ปี 2010 ในฤดูกาล 2009-2010 เขาค้าแข้งอยู่กับงูใหญ่แห่งกัลโช่เซเรียอาหรืออินเตอร์มิลานนั่นเองครับ ในฤดูกาลนั้นเป็นฤดูกาลที่เจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมก็ว่าได้ครับ เขาเล่นในตำแหน่งเพลย์เมคเกอร์ที่มีกุนซืออย่างโชเซ่ มูรินโญ่เป็นนายใหญ่ในมิลาน ไซเนอร์ถือว่าเป็นกำลังสำคัญของทีมก็ว่าได้ครับ เขาพามิลานคว้าทริปเปิลแชมป์เท่านั้นยังไม่พอ เขาได้สคูเดโต้ในลีก ได้แชมป์โคปป้าอิตาลี ส่วนในทีมชาติเขาสามารถพาทัพกังหันลมโลดแล่นไปถึงรอบชิงชนะเลิศแต่น่าเสียดายครับ เขาทำได้เพียงรองแชมป์ในปี 2010 ที่สเปนคว้าแชมป์ไปครอง ผมคิดว่านี่คือจุดเปลี่ยนที่เขาไม่สามารถคว้ารางวัลบัลลังก์ดอร์ครับ แต่ถ้าหากเขาชนะสเปนและคว้าแชมป์โลกไปครอง แน่นอนรางวัลก็ต้องตกเป็นของเขา ผมเชื่ออย่างนั้นครับ และในปีนั้นเป็นเลโอเนลเมสซี่ที่ได้รางวัลบัลลังก์ดอร์ไปครองครับ ฟรองค์ ริเบรีในปี 2013 ปีกซ้ายตำนานของทัพเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเขาสร้างชื่อเสียงกับเสือใต้เป็นอย่างมาก คว้าแชมป์มาแล้วมากมาย แชมป์บุนเดสลีกา 9 สมัย และ DFB โพคาล 6 สมัยครับ ในปี 2012 ถึง 2013 ฟรองค์ ริเบรี่โชว์ร่างเทพออกมาด้วยสไตล์การเล่นที่ฉลาด ทักษะและเทคนิคดี บวกกับสไตล์การเล่นของบาเยิร์นมิวนิกที่เพรสซิ่งสูงและดุดัน ทั้งนี้ก็มีกุนซืออย่างเป๊ป กัวร์ดิโอลาคอยติวเข้มเรื่องของเทคนิคอยู่ จึงทำให้เขาฉายแววสุเทพทำไปถึง 11 ประตู 23 แอสซิสต์ครับ และพาบาเยิร์นคว้าทริปเปิลแชมป์ทั้งบุนเดสลีกาและแชมป์ DFB โพคาลและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยฟอร์มระเบิดแบบนี้ ใครๆก็คิดว่าคงหนีไม่พ้นฟรองค์ ริเบรี่ในการคว้าบัลลังก์ดอร์มาครองอย่างแน่นอน เหมือนกับเจ้าตัวที่ออกมาสัมภาษณ์ว่า ปีนี้เขาสมควรได้รับรางวัล แต่ถ้าว่าเลยครับ รางวัลก็ตกไปอยู่กับสตาร์ดังอย่างคริสเตียโน โรนัลโด และคนสุดท้าย คนนี้ผมคิดว่าน่าจะใกล้เคียงกับรางวัลบัลลังก์ดอร์มากที่สุดแล้วนะครับ โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ ปี 2020 แฟนบอลส่วนใหญ่อยากให้เขาได้รางวัลนี้ ทำไมล่ะ ก็เพราะว่าโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ถล่มประตูชนิดที่ว่าหาคนมาเทียบได้อย่างน้อยคนมาก ขอพาบาเยิร์นคว้าทริปเปิลแชมป์เป็นครั้งที่ 2 ต่อจากยุคเป๊ป กัวร์ดิโอลาและมาถึงปัจจุบันยุคของฮันซี่ ฟลิก เขาคือสไตรเกอร์อย่างแท้จริงครับ เขาพาเสือใต้คว้าแชมป์บุนเดสลีกาคว้าแชมป์ DFB โพคาลและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โดยในลีกเขาถล่มประตูไปถึง 34 ประตู ซึ่งในยุโรปหาคนมาเทียบยากมากๆครับสำหรับการถล่มประตูถึง 30 ประตูขึ้นไป ส่วนในรายการ DFB โพคาล 5 ประตู และในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 15 ประตูทำให้เป็นประวัติศาสตร์ที่ทำประตูมากที่สุดในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ และฟอร์มเขาระเบิดแบบนี้ทำไมเขาจึงไม่ได้รางวัลนี้ไปครองล่ะ ต้องย้อนกลับไปในปี 2019 ถึง 2020 ครับ ทั่วโลกต่างรู้ดีว่ามีโรคระบาดใหม่คือโคโรนาไวรัสหรือโควิด-19 จึงทำให้คณะกรรมการจัดการรางวัลนี้ ตัดสินใจให้เป็นโมฆะในปีนั้นครับ เจ้าตัวคงน่าเสียดายมากๆ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 นักเตะที่เกือบจะได้รางวัลบัลลังก์ดอร์เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ 5 นักเตะเป็นใครใครก็น่าเสียดายกันทุกๆ คนเลยครับ เพราะแต่ละคนสมควรที่จะได้รับมันมาก แต่นั่นแหละครับฟุตบอลมันมีหลายปัจจัยมากกว่าที่พวกเราคิด ฟุตบอล ฮิสตอรี่